เสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับการแสดงโขนชุดนางลอยครับทุกท่านครับ วิจิตรงดงามนะครับตระการตา และก็มีความน่ารักนะครับจากโขนลิงนะครับ การแสดงชุดนี้นะครับภายใต้ นักแสดงครับโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่น วิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรี และชมรมโขนมอดินแดงมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ
ทีมเสนาลิงของเรานะฮะ นี่เลย นี่คือโฉมหน้านักแสดงของเราครับทุกท่าน น่ารักมากๆเลยนะครับ ลูกผู้ใดหลานไผแน่นอนนี่เนาะ ส่งจูบให้ท่านผู้ชมหน่อยเร็วส่งจูบหน่อยแล้ว